สวัสดีค่ะพวกเรานะคะมาจากวิทยาลัยพณิชการธนบุรี
สวัสดีค่ะ
แผนกการเลขานุการและการบัญชีค่ะ
ดิฉันนางสาวสุปยาสมพระค่ะ
ดิฉันนางสาวเกษรินจันฉายค่ะ
ดิฉันนางสาวธนัยพร พูนเปี่ยมค่ะ
และดิฉันนางสาวสิริวัลเจือนลำค่ะ
วันนี้นะคะเราก็จะมานำเสนอผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ ชื่อว่ายอหยาสควีซค่ะ หรือสังขยาใบยอ ซึ่งใบยอเนี่ยจะมีรสชาติขมเฝื่อนค่ะ แต่มีสรรพคุณสามารถแก้โรคเกาต์ ต้มดื่มแก้ไข้ บำรุงธาตุสารอาหารได้หลากหลายชนิดนะคะ อาทิเช่น แคลเซียม ธาตุเหล็ก วิตามิน A วิตามิน B1 วิตามิน B2 วิตามิน C ไนอาซิน และโปรตีนเป็นต้นค่ะ ซึ่งใบยอนะคะ ส่วนใหญ่นะคะ มักจะนิยมมาทำเป็นอาหารคาว เช่น ต้ม ผัด แกง หรือห่อหมกค่ะ แต่ยังไม่มีการพัฒนาเป็นอาหารหวานค่ะ ต่อไปนะคะ มาทำความรู้จักเกี่ยวกับยอหยาสควีซหรือสังขยาใบยอกันเลยค่ะ
สำหรับยอหยาสควีซหรือสังขยาใบยอนะคะ เป็นสังขยาชนิดผงค่ะ ที่ผ่านกระบวนการ freeze dry บรรจุใส่ขวดในปริมาณ 40 กรัม ใส่น้ำในปริมาณ 120 มิลลิลิตร ก็จะสามารถเขย่าขวดและรับประทานได้ทันทีค่ะ ไม่ว่าจะพกพาบินไกลจากไทยไปถึงต่างประเทศ ก็สะดวกต่อผู้บริโภคค่ะ และสำหรับยอหยาสควีซนะคะ มีคุณค่าทางโภชนาการ มีประโยชน์ต่อสุขภาพร่างกาย และเป็นทางเลือกใหม่สำหรับผู้บริโภคค่ะ
ซึ่งผลิตภัณฑ์นะคะยอหยาสควีซหรือสังขยาใบยอ มีส่วนประกอบที่สำคัญดังนี้ค่ะ น้ำกะทิ 500 มิลลิลิตรค่ะ นมสด 250 มิลลิลิตรค่ะ น้ำตาลสกัดหญ้าหวาน 20 กรัมค่ะ แป้งข้าวโพดนะคะ 50 กรัมค่ะ นมข้นหวาน 0% 30 กรัมค่ะ ไข่แดงนะคะ 20 กรัมค่ะ ผงใบยอ 100% 8 กรัมค่ะ เกลือ 2 กรัมนะคะ
มาดูขั้นตอนวิธีการทำกันเลยนะคะ
ขั้นตอนที่ 1 นะคะนำไข่แดงและน้ำตาลสกัดหญ้าหวานลงไปตีให้เข้ากันค่ะ เมื่อน้ำตาลเข้ากันดีแล้วนะคะ ให้ใส่เกลือและนมข้นหวานตามลงไปค่ะ เมื่อเข้ากันดีแล้วนะคะ ให้นำแป้งข้าวโพดปริมาณ 50 กรัมร่อนลงไปค่ะ ตีต่อไปนะคะ จนกว่าเนื้อสังขยาจะข้นขึ้นมาค่ะ นำใส่กระทะทองเหลืองนะคะ และตั้งไฟค่ะ เคี่ยวต่อไม่หยุดมือนะคะ จนกว่าเนื้อสังขยาจะข้นขึ้นมาค่ะ เมื่อเราได้เนื้อสังขยาใบยอแล้วนะคะ รอจนเย็นค่ะ เราจะเข้าสู่เครื่อง freeze dry นะคะ อยู่ที่อุณหภูมิ-31 องศาค่ะ เป็นเวลา 8 ชั่วโมงนะคะ หลังจากนั้นนะคะ จะค่อยให้ความร้อนค่ะอยู่ที่ 2 องศานะคะ เป็นเวลา 22 ชั่วโมงค่ะ รอจนแห้งสนิทนะคะ อุณหภูมิจะไม่เกิน 40 องศานะคะ เพื่อไม่ให้สารอาหารถูกทำลายไปมากจนเกินไปค่ะ ต่อไปนะคะนำเข้าเครื่องบดผงละเอียดปลอดสารพิษค่ะ กระบวนการนี้นะคะ เราได้การสนับสนุนจากหน่วยงานภายนอกค่ะ คือคุณสุทธิพงษ์โสมงามค่ะ
หลังจากที่นำสังขยาใบยอไป freeze dry แล้วนะคะ เราจะนำสังขยาใบยอชนิดผงมาบรรจุใส่ขวดบีบในปริมาณ 40 กรัมค่ะ ติดฉลากบ่งบอกข้อมูลชัดเจน ซึ่งมีวิธีการรับประทานคือนำน้ำต้มสุกหรือน้ำเปล่านะคะ ใส่ลงไปในปริมาณ 120 มิลลิลิตร เขย่าเป็นเวลา 1 นาที จนได้เนื้อสัมผัสของสังขยา ก็จะสามารถรับประทานได้ทันทีค่ะ
ขายในราคาเพียง
49 บาทเท่านั้นค่ะ
หากสนใจติดต่อสั่งซื้อนะคะ ได้ที่เพจ Facebook นะคะ แผนกการเลขานุการและศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษาวิทยาลัยพาณิชยการธนบุรีค่ะ พวกเรานะคะขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ อย่าลืมนะคะว่าจะต้อง
เขย่านิด
บีบหน่อย
อร่อยเข้ม
เต็มรสชาติ
ต้องยอหยาสควีซ
ต้องยอหยาสควีซ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ